สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ NanceZa TaLK นะคะ ซึ่งวันนี้ NanCEZA ก็จะมาตอบคำถามของเพื่อนๆที่ถามเข้ามาทุกช่องทางเลยนะคะ ซึ่ง NanCEZA เนี่ยก็จะวิเคราะห์หุ้นให้กับเพื่อนๆอย่างละเอียดเลยนะคะ ก็คือจะบอกแนวรับแนวต้านจุดที่เพื่อนๆต้องระวังจุดสำคัญต่างๆนะคะ และถ้าแนวรับไหนถ้าเกิด NanCEZA บอกว่าหลุดเนี่ยก็จะหลุดลงยาวเลยนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังกันให้ดีด้วยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีด้วยนะคะ และในสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้า NanCEZA มีเวลาเนี่ยเดี๋ยว NanCEZA จะมาวิเคราะห์หุ้นรายตัวให้กับเพื่อนๆนะคะ โดยจะบอกตั้งแต่ time frame ใหญ่จนถึง time frame เล็กเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถนำไปวางแผนในการเข้า trade หุ้นของตัวเองได้เลยนะคะ ทั้งนี้เนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็แชร์คลิปของ NanCEZA ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการวิเคราะห์หุ้นกันเลยค่ะ จากกราฟนี้คือหุ้นTHANIนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ time frame day ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยราคาของหุ้นTHANIเนี่ยอยู่ที่ 5 บาทนะคะ ใน time frame นี้เนี่ยจะเห็นว่าNANCEZA จะตีแนวรับอยู่ที่ 4.90 บาทค่ะ และถ้าราคาเนี่ยไม่หลุดตรง 4.90 บาท ราคาเนี่ยก็จะกลับไปทดสอบแนวต้านถัดไปนะคะ ตรง 5.10 บาท ถึง 5.30 บาทนะคะ ตรงนี้ถ้าราคาเนี่ยไม่สามารถยืนแถว 4.90 บาทได้นะคะ ราคาเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มลงไปทดสอบแนวรับนะคะ ตรง 4.70 บาท สังเกตได้ตรงศรสีขาวนะคะ และถ้าราคาหลุดตรงนี้แนะนำให้เพื่อนๆ wait and see ก่อนนะคะ เพราะราคาเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มลงไปที่ 4.40 บาท ถึง 4.30 บาท เลยนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังด้วยค่ะ และแนวรับแถว 4.90 บาท สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้ราคานะคะ ห้ามหลุดเด็ดขาดเลยค่ะ จากกราฟนี้คือหุ้น AKR นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ time frame 2 ชั่วโมงค่ะ หุ้นตัวนี้เนี่ยซ่าเคยวิเคราะห์ให้แล้วนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา แนะนำให้เล่นในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ คือถ้าราคาหลุดตรง 1 บาท แนะนำให้ wait and see ก่อนนะคะ และถ้าราคาเบรกแถวกรอบบนได้ แถวราคา 1 บาท 15 สตางค์ ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มขึ้นมาสอบแนวต้านตรง 1 บาท 25 ถึง 1 บาท 30 ค่ะ ปัจจุบันก็อยากให้ดูตรง MACD นะคะ คือถ้า MACD ไม่สามารถยืนเหนือค่าศูนย์ได้ใน time frame นี้ และคนที่มีหุ้นเนี่ยแนะนำให้ล็อกกำไรก่อนก็ได้นะคะ แล้วไปลุ้นแนวรับตรง 1 บาทอีกทีค่ะ ว่าจะยืนได้ไหม กลับกันนะคะ ถ้า MACD เนี่ยยืนเหนือค่าศูนย์ได้ ราคามีแนวโน้มไปต่อเลยค่ะ จากกราฟนี้คือหุ้นCRANEนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ time frame day ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ 1 บาท 66 สตางค์นะคะ โดย NanCEZA จะตีแนวรับอยู่ที่ 1 บาท 60 ค่ะ สังเกตได้ตรงศรสีขาวนะคะ ต้องยืน 1 บาท 60 ให้ได้ สังเกตได้ตรง price action ของแท่งเทียนนะคะ และถ้าราคายืนตรง 1 บาท 60 ได้นะคะ ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มขึ้นไปสอบแนวต้านตรงราคา 1 บาท 90 ถึง 2 บาทค่ะ และถ้าราคาหลุดตรง 1 บาท 60 ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มลงไปทดสอบแนวรับตรง 1 บาท 40 สตางค์นะคะ เพื่อนๆก็ต้องระวังกันด้วยค่ะ ปัจจุบันอยากให้ดูตรงค่า MACD ตรงลูกศรสีเหลืองนะคะ คือถ้า MACD ตัดขึ้นเหนือค่าศูนย์ราคาเนี่ยมีแนวโน้มไปต่อเลยค่ะ จากกราฟนี้คือหุ้น CSS นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame 4 ชั่วโมงค่ะ ปัจจุบันราคาของหุ้น CSS เนี่ยอยู่ที่ 2 บาท 2 สตางค์นะคะ จะเห็นว่า NanceZa จะตีแนวรับอยู่ที่ 2 บาทค่ะ สังเกตได้ตรง price action ต้องยืนแถว 2 บาทให้ได้นะคะ ตรงลูกศรสีขาวแถวแนวรับตรง 2 บาทค่ะ และถ้าราคาเนี่ยยืนตรง 2 บาทไม่ได้ ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มลงไปทดสอบแนวรับถัดไปตรง 1 บาท 80 สตางค์นะคะ แต่ถ้าราคายืนตรง 2 บาทได้ ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มขึ้นไปทดสอบแนวต้านตรง 2 บาท 30 ถึง 2 บาท 60 ค่ะ ปัจจุบันถ้า RSI เนี่ยกลับมายืนตรง RSI 50 และ MACD ยืนเหนือค่า0พร้อมกับราคาไม่หลุดแนวรับแถว 2 บาท ราคาเนี่ยมีแนวโน้มไปต่อเลยค่ะ จากกราฟนี้คือหุ้น MTC นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame Day ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ 63 บาท 50 สตางค์นะคะ เราต้องลุ้นเบรกแนวต้านแถว 64 บาทค่ะ เพื่อไปทดสอบแนวต้านถัดไปนะคะ ตรง 70 บาทถึง 72 บาทนะคะ กับการค่ะถ้าราคาเนี่ยไม่สามารถเบรกแนวต้านแถว 64 บาทได้นะคะ ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มลงไปทดสอบแนวรับแถว 58 บาทค่ะ สังเกตได้ตรงศรสีขาวนะคะ ก็คือถ้าหลุดตรงนี้เนี่ยราคาเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มลงไปลึกจนถึง 52 บาทเลยนะคะ เพื่อนๆก็ต้องระวังกันด้วยค่ะ และอยากให้ดูตรงค่า MACD นะคะ ปัจจุบันถ้า MACD กลับไปยืนเหนือค่าศูนย์ได้ ราคาเนี่ยมีแนวโน้มไปต่อแบบยาวๆเลยนะคะ จากกราฟนี้คือหุ้น STARK นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame 4 ชั่วโมงค่ะ ปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ 4 บาท 20 สตางค์นะคะ NanceZa ก็จะตีแนวรับอยู่ที่ 4 บาท 20 พอดีเลยค่ะ และถ้าราคายืนแถว 4 บาท 20 ได้นะคะ ราคาเนี่ยก็จะขึ้นไปทดสอบตรงราคา 4 บาท 60 ถึง 5 บาทนะคะ และถ้าราคาเนี่ยไม่สามารถยืนแถว 4 บาท 20 ได้นะคะ ราคาก็อาจจะมีแนวโน้มลงไปทดสอบแนวรับแถว 4 บาทถึง 3 บาท 80 ค่ะ และถ้าหลุดแถวนี้แนะนำให้เพื่อนๆ wait and see ก่อนนะคะ และอยากให้เพื่อนๆสังเกตตรง MACD กันค่ะ คือถ้า MACD เนี่ย confirm break เส้นแนวต้านบน MACD ได้นะคะ ราคาเนี่ยมีแนวโน้มไปต่อแบบยาวๆเลยนะคะ ตรงศรสีเหลืองค่ะ จากกราฟนี้คือหุ้น ALT นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame Day ค่ะ ปัจจุบันราคาของหุ้น ALT เนี่ยอยู่ที่ 2 บาท 90 สตางค์นะคะ NanceZa จะตีแนวรับอยู่ที่ 2 บาท 80 ค่ะ สังเกตดีๆเลยนะคะ ตรงราคา 2 บาท 80 ถ้ายืนไม่ได้นะคะ ราคาเนี่ยก็จะดูไม่สวยเลยค่ะ สังเกตได้ตรงแท่งเทียนแถวแนวรับตรง 2 บาท 80 นะคะ ว่าราคาเนี่ยพยายามจะหลุดแถวนี้ค่ะ เพราะถ้าหลุดแถวนี้เนี่ยแนะนำว่าให้เพื่อนๆ wait and see ก่อนนะคะ ปัจจุบันเนี่ยถ้าราคายืนได้แถว 2 บาท 80 ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปนะคะ ตรง 3 บาท 20 ถึง 3 บาท 60 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อตรง MACD กันนะคะ คือถ้า MACD เนี่ย confirm ตัดขึ้นเหนือค่าศูนย์นะคะ พร้อมกับราคาไม่หลุดตรง 2 บาท 80 ราคาเนี่ยมีแนวโน้มไปต่อเลยค่ะ จากกราฟนี้คือหุ้น SMT นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame 4 ชั่วโมงค่ะ ปัจจุบันเนี่ยราคาของหุ้น SMT เนี่ยอยู่ที่6บาท85 สตางค์นะคะ จะสังเกตเห็นว่า NANCEZA เนี่ยจะตีกรอบแถวราคา6บาท50 ถึง 7 บาทค่ะ และถ้าราคาเนี่ยสามารถเบรกกรอบบนได้แถว 7 บาทนะคะ ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มขึ้นไปทดสอบแนวต้านแถวราคา7บาท50 ถึง8บาท50 ค่ะ กลับกันนะคะ ถ้าราคาเนี่ยไม่สามารถเบรกกรอบบนแถวราคา 7 บาทได้นะคะ ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มลงมาแถวกรอบล่างนะคะ ตรง6บาท50 ค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ เพราะถ้าหลุดตรง6บาท50เนี่ย ราคาเนี่ยก็อาจจะลงมาแถวแนวรับตรงราคา5บาท50 หรือแถวเส้น EMA200 นะคะ ตรงนี้ก็อยากให้สังเกตลูกศรสีขาวนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าแท่งเทียนได้ทำ higher high นะคะ RSI กับ MACD ได้ทำ lower high ค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าราคาเนี่ยไม่สามารถ ยืนตรง 7 บาท พร้อมกับ MACD confirm ตัดลงหลุดค่าศูนย์ด้วยก็ต้องระวังด้วยนะคะ แนะนำให้ไปลุ้นแนวรับแถว6บาท50 ถ้า6บาท50 ยังเอาไม่อยู่อีกก็ให้ไปลุ้นตรง5บาท50 สตางค์แทนค่ะ จากกราฟนี้คือหุ้น TMI นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame 4 ชั่วโมงค่ะ กราฟนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าราคาเนี่ยอยู่ที่1บาท25 สตางค์นะคะ โดย NANCEZA เนี่ยก็จะตีกรอบแถวราคา1บาท15 สตางค์ถึง1บาท30 สตางค์ค่ะ ปัจจุบันก็ต้องลุ้นว่าราคาเนี่ยจะกลับไปเบรกแถว1บาท30 สตางค์ได้ไหมนะคะ ตรงศรสีขาว และถ้าราคาเนี่ยสามารถเบรกกรอบบนแถว1บาท30 สตางค์ได้นะคะ ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มขึ้นไปทดสอบแนวต้านแถวราคา1บาท40นะคะ ถึง1บาท45 สตางค์นะคะ กลับกันค่ะ คือถ้าราคาเนี่ย ไม่สามารถเบรกกรอบบนแถว1บาท30 สตางค์ได้ ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มลงไปทดสอบแนวรับแถว1บาท20 ถึง1บาท15 สตางค์ค่ะ หรือแถวเส้น EMA 200 นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังด้วยค่ะ แนะนำว่าอย่าหลุดกรอบล่างนะคะ ถ้าหลุดก็แนะนำให้เพื่อนๆ wait and see ค่ะ จากกราฟนี้คือหุ้น CK นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame Day ค่ะ ปัจจุบันราคาของหุ้น CK เนี่ยอยู่ที่ 18บาท50 สตางค์นะคะ ใน Time Frame นี้จะเห็นว่า NANCEZA จะตีแนวรับอยู่ที่ 18 บาทค่ะ ปัจจุบันเนี่ยราคาต้องห้ามหลุดตรง 18 บาทนะคะ หรือว่าตรงเส้น EMA 200 ค่ะ เพราะถ้าหลุดเนี่ยราคาจะลงลึกจนถึง 15 บาทเลยนะคะ ตรงนี้ก็ต้องระวังกันด้วยค่ะ แต่ถ้ายืนได้เนี่ยแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ 21 บาทเลยนะคะ ตรงนี้ถ้าคิดจะเข้าซื้อแนะนำให้สังเกตตรง MACD นะคะ ตรงศรสีเหลือง คือถ้าราคาเนี่ยไม่หลุดแถว 18 บาท พร้อมกับ MACD ตัดขึ้นเหนือค่าศูนย์ราคามีแนวโน้มไปต่อเลยค่ะ จากกราฟนี้คือหุ้น ITD นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame 2 ชั่วโมงค่ะ ปัจจุบันเนี่ยราคาของหุ้น ITD อยู่ที่2บาท38 สตางค์นะคะ ใน Time Frame นี้นะจะตีกรอบแถวราคา2บาท20 ถึง2บาท50 ค่ะ และถ้าราคาเนี่ยสามารถเล่นอยู่ในกรอบได้ และเบรกกรอบบนตรงราคา2บาท50 ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มขึ้นมาสอบแนวต้านถัดไปนะคะ ตรง2บาท60 ถึง2บาท90 ค่ะ ตรงนี้ถ้าหลุดกรอบล่างแถวราคา2บาท20 สตางค์เนี่ยราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้ม ลงไปที่1บาท90สตางค์นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังด้วยค่ะ และอยากสังเกตตรงลูกศรสีเหลืองนะคะ คือถ้า MACD กลับไปยืนเหนือค่าศูนย์ไม่ได้นะคะ แนะนำให้ wait and see ก่อนค่ะ และไปลุ้นแนวรับตรง2บาท20จะเอาอยู่ไหมนะคะ กลับกันค่ะ คือถ้า MACD เนี่ยกลับไปยืนเหนือค่าศูนย์ใน time frame นี้ได้ ราคามีแนวโน้มไปต่อค่ะ จากกราฟนี้คือหุ้น BBL นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame Day ค่ะ ปัจจุบันราคาของหุ้น BBL อยู่ที่ 106 บาทนะคะ ซึ่งหุ้น BBL จะเห็นว่าราคาลงมาแบบมี gap นะคะ ตรงนี้ก็ต้องระวังกันด้วยค่ะ และตรงนี้เนี่ย NanCEZA ขอตีแนวรับแถว 105 บาทนะคะ และถ้าแนวรับแถว 105 บาทเอาไม่อยู่เนี่ย ราคาจะลงไปแถว low ที่ราคา 95 บาทนะคะ และถ้าหลุดตรง 95 บาท ราคาเนี่ยก็อาจจะทำ new low ค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆต้องระวังกันด้วยนะคะ กลับกันค่ะ คือถ้าราคาเนี่ยสามารถยืนแถว 105 บาทได้ หรือถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะเก็งกำไรหุ้น BBL เนี่ย ราคาเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มขึ้นมาทดสอบอยู่ที่ราคา 110 บาท ถึง 115 บาทนะคะ จากกราฟนี้คือหุ้น CGD นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame Day ค่ะ เหมือนหุ้นตัวนี้เนี่ย NanCEZA เคยวิเคราะห์ให้แล้วนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งปัจจุบันจะเห็นว่าราคาอยู่ที่ 57 สตางค์นะคะ โดยใน Time Frame นี้เนี่ย NanCEZA จะตีแนวรับอยู่ที่ 55 สตางค์ค่ะ และถ้าราคาหลุดตรง 55 สตางค์นะคะ แนะนำให้ wait and see ก่อนค่ะ เพราะราคาเนี่ยอาจจะทำ new low นะคะ กลับกันค่ะ ถ้าราคาเนี่ยยืนได้แถวราคา 55 สตางค์นะคะ ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มขึ้นไปทดสอบที่ราคา 65 สตางค์ถึง 75 สตางค์นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยราคาแถว 55 สตางค์ห้ามหลุดเด็ดขาดนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดจะเก็งกำไรหุ้นตัวนี้ค่ะ จากกราฟนี้คือหุ้น GHRE นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame Day ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่1บาท45 สตางค์นะคะ NanCEZA จะตีแนวรับอยู่ที่1บาท40ค่ะ ปัจจุบันจะเห็นว่าราคาเนี่ยไม่หลุดตรงเส้น EMA200 นะคะ และกลับไปยืนแถวแนวรับที่1บาท40 สตางค์ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าราคายืนแถว1บาท40 สตางค์ได้นะคะ ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปนะคะ ตรง1บาท70 สตางค์ค่ะ และถ้า MACD เนี่ย confirm กลับไปยืนเหนือค่าศูนย์ด้วย หุ้นก็จะดูสวยมากเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะถ้าคิดจะเก็งกำไรหุ้นตัวนี้เนี่ยราคาแถวแนวรับตรง1บาท40 สตางค์ห้ามหลุดเด็ดขาดนะคะ หรือว่าแถวเส้น EMA200 ค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องหาจังหวะในการเข้าซื้อดีๆด้วยนะคะ จากกราฟนี้คือหุ้น UEC นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame 60 นาทีค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆคนไหนที่คิดจะเก็งกำไรหุ้นตัวนี้ หรือว่าคิดจะไล่ราคาหุ้นตัวนี้นะคะ แนะนำให้ใช้ Time Frame 60 นาทีนะคะ ปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่2บาท60 สตางค์นะคะ ใน Time Frame นี้เนี่ย NanCEZA จะตีแนวรับอยู่ที่2บาท60ค่ะ และถ้าราคาเนี่ยสามารถเลี้ยงและยืนตรง2บาท60ได้นะคะ ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มขึ้นไปทดสอบตรงราคา2บาท80หรือขึ้นไปทำ new high เลยนะคะ กลับกันค่ะ ถ้าราคาเนี่ยไม่สามารถยืนแถว2บาท60ได้ ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มลงไปทดสอบแนวรับถัดไปตรง2.40 บาทถึง2.20 บาทสตางค์ค่ะ หรือแถวเส้น EMA200 นะคะ แนะนำว่าถ้าคิดจะไล่ราคาหุ้นตัวนี้เนี่ย MACD ต้องห้ามหลุดค่าศูนย์ด้วยนะคะ จากกราฟนี้คือหุ้น EMC นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame Day ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ 29 สตางค์นะคะ และถ้าราคาเนี่ยสามารถเบรกแนวต้านตรง 30 สตางค์ได้ ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มขึ้นไปสอบแนวต้านถัดไปตรง 34 สตางค์ถึง 36 สตางค์ค่ะ กลับกันนะคะ ถ้าราคาเนี่ยไม่สามารถเบรกแนวต้านตรงราคา 30 สตางค์ได้ ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มลงไปทดสอบแนวรับถัดไปตรง 26 สตางค์ค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ และอยากให้สังเกตตรง MACD นะคะ คือถ้าราคาเนี่ยจะไปต่อพร้อมกับ MACD เนี่ยต้องตัดขึ้นเหนือค่าศูนย์และเบรกเส้น trend line ที่ซ่าตีไว้ได้นะ ราคาเนี่ยมีแนวโน้มทำ new high เลยนะคะ ซึ่งหุ้นหลักสตางค์เนี่ยถ้ากำไรก็จะได้กำไรเยอะนะคะ แต่ว่าถ้าขาดทุนเนี่ยก็ขาดทุนเยอะเหมือนกัน ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังกันด้วยค่ะ จากกราฟนี้คือหุ้น EFORL นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame Day ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยราคาของหุ้น EFORL เนี่ยอยู่ที่ 14 สตางค์นะคะ เราต้องลุ้นเนี่ยให้ราคายืนแถว 14 สตางค์ให้ได้นะคะ เพื่อจะได้ไปทดสอบแนวต้านถัดไปตรงราคา 18 สตางค์นะคะ หรือไปทำ New High ค่ะ กลับกันนะคะ ถ้าราคายืนแถว 14 สตางค์ไม่ได้เนี่ย ราคาเนี่ยก็จะมีโน้มลงไปแถว 10 สตางค์นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังกันด้วยค่ะ ก็ต้องหาจังหวะในการเข้าซื้อดีๆด้วยนะคะ ซึ่งNanceZaเคยบอกว่าหุ้นหลักสตางค์เนี่ยถ้าเราได้กำไรเนี่ยก็จะกำไรเยอะนะคะ แต่ถ้าเกิดขาดทุนเนี่ยก็จะขาดทุนเยอะเหมือนกัน ตรงนี้เพื่อนๆต้องระวังด้วยค่ะ วันนี้NanceZaขอจบคลิปการวิเคราะห์หุ้นเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถาม หรือว่าอยากจะแลกเปลี่ยนข้อมูลNanceZaก็สามารถส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ทั้งนี้เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปของNanceZaด้วยนะคะ แล้วเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ